สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นิลมนโบเซรุต Channel ด้วยนะคะ วันนี้มาเก็บบรรยากาศสวยๆบนเขาฮิตตาบ้านตากอากาศจ้ากับวิวสวยๆพี่น้องมาฝากด้วยจ้า ไปชมกันจ้า สวัสดีค่ะ นี่แต่บ้านหลังงามๆพี่น้อง แล้วค่อยขึ้นมาเฮ็ดเฮือนหลังนี้แหละพี่น้อง งามเลยจ้ะ บ้านตากอากาศบนเขาจ้ะ วิวสวยๆเก็บวิวสวยๆบนเขามาฝากนะคะ มีแต่หลังงามๆพี่น้องเอ้ยอยากให้มาเบิ่งมาเห็นเด้ หลังนั้นก็งามตะเปาะอยู่ นี่จ้ะ หลังนี้ก็แห้งงามพี่น้อง อยากให้มาเห็นเด้จ้ะ งามแบบบ้าน ตากอากาศบนเขาเลยจ้ะกับวิวสวยๆนำมาฝากทุกคนจ้ะ สวยบอพี่น้อง ขึ้นมาเห็นงานบนเขาอีกจ้ะมื่อเนี่ย ก็เลย แวะเก็บภาพเก็บวิวบนป่าบนดอยเฮือนตากอากาศบนเขามาให้เบิ่งจ้ะ แต่หลังงามๆพี่น้องนี่ละหนูมาเฮ็ดหลังนี่ละจ้ะ งามป่ะจ้ะ บ้านพอดี ข้างในถ่ายบ่ได้พี่น้องเลยถ่าย เดี๋ยวเขาเจ้าสิผิดกฎบริษัทนะจ๊ะก็เลยถ่ายบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งได้แต่ข้างนอกเลยจ้ะ นี่แต่หลังงามๆเลยจ้ะพี่น้อง วิวสวยๆค่ะสวยบ่สวยบ่จ้าสวยบ่จ้าพี่น้องนี่กำลังจะงามงามพี่น้อง เขาอยากได้แบบมันไปปลูกอยู่บ้านเขาได้เนาะแต่บ้านเขาเฮือนไม้ก็ยากยากอยู่เด้ปลวกนะพี่น้องมันจะกิน สวยป่ะจ้ะ แพงเลยเด้อนั่นนี่ค่ะ งามป่ะพี่น้อง วิวสวยๆ เจ้าของบ้านเพิ่นก็ใจดีใจดีพี่น้องเลยเด้อ เงินงามเลยถ่ายโลดถ่ายโลดเพิ่นว่า เธอขออนุญาตเพิ่นก่อนเด้บางหลังก็ได้ งามหลายพี่น้องเอ้ย สะออน ข้างพูดก็มีแต่หลังงามๆ แพงเลยแท้พี่น้องเอ้ยแตะบ่ได้ดอกบ้านแต่ละหลังเทิงๆไง มาเด้อมาเด้อมาซื้อเอาเด้อจ้ะ เพิ่นให้เช่านำได้บางหลังก็ได้ มาว่าซัมเมอร์แฮงงามพี่น้องแต่ถ้าหน้าหนาวสิเขาเจ้าสิขึ้นมาเล่นสกีกันพี่น้องหิมะยังเต็มอยู่เลย มีถนนไคแหน่มันบ่มีหิมะนั่นหนูก็ขึ้นมาบ่ได้เลยมาเนี่ย นี่หลังนี่สีแดงนี่ก็งามพี่น้อง สะออนเฮือนไม้ทั้งนั้นเลย เป็นคอนเป็นคอนอยู่ของเขาเจ้าเฮ็ด หลังที่หนูไปทำความสะอาดแฮงเต็กพี่น้องเลย งามบ่จ้ะ แบบบ้านสวยๆบนเขาจ้ะพี่น้อง พร้อมวิวสวยๆด้วยจ้า เอามาฝากจ้า เจ้าสิปลูกหญ้าใส่เทิงๆนำเด้อพี่น้อง เห็นบ่ ให้มันงาม คู่หลังเด้ มีคู่หลังหญ้า หญ้าบนหลังคาพี่น้อง หญ้าบนหลังคาพี่น้องจ้า หลังนั้นก็งามพี่น้อง หลังนั้นก็งาม โอ้ สะออน รวยแท้ๆเนี่ย ด้านหน้าของเฮือนตรงนี้จ้ะ งามเลยพี่น้อง หลังนี้งามงามพี่น้อง เห็นบ่เขาเจ้า แผ่นอย่างโซลาร์เซลล์บ้านเฮาเนี่ยนะ ที่ประหยัดฟืนประหยัดไฟอะพี่น้อง เพราะบางเทื่อมันก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตเนาะบนเขา โอ้ย งามหลายพี่น้อง สะออน คือสิบ่มีปัญญาซื้อนำเขาเจ้าดอกเนาะ เฮือนหลังนั้นเนี่ย นี่ก็แฮงงามพี่น้อง วิวสวยๆพร้อม หลังนี้ได้วิวดี หลังนี้ก็งามพี่น้อง สะออน สะออน ออนซอนเขาเจ้าเนาะ หัวหน้ามารับ <laughs> วันนี้ถึงถ่ายรูปได้ ถ้ามาคนเดียวถ่ายรูปบ่ได้พี่น้องเอ้ย งามหลาย งามหลาย